ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับมากันที่จังหวัดภูเก็ตครับสนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตครับณสนามกีฬาสุรกุลเพื่อร่วมชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสามครับในฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกทีสามโซนภาคใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ครับโปรแกรมหลักในคู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอเชิญ
นอกสนามมีเดียนำท่านผู้ชมมาที่สนามสุรกุลสเตเดียมครับ ชมเกมการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีกที่สามโซนภาคใต้ครับนัดที่ ยี่สิบ ครับ ภูเก็ตอันดามัน เอฟซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ พีทีสตูล เอฟซีครับ บ้านก่อนครับ
ครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีกทีสามโซนภาคใต้ครับเป็นแมตช์
นี่ก็ประกอบด้วยสิบเอ็ด คนแรก มาด้วยระบบสี่สี่สอง ครับ มีอับดุลบินอาวาครับ
ที่หนึ่งร้อยสิบแปดครับ
ทิมดาฮา
แล้วก็จะเป็นเกมการแข่งขันเกมที่ยี่สิบของ
อัครเดชสิงโตทองครับ ดาริมเอฟซีเกมนี้มีชัยวัฒน์ไพโรจน์มีกิติศักดิ์ซาดีนครับชัยยานักรีกัปตันทีม มีทางฝั่งของอีริก อดิศักดิ์กานูครับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองครับณัฐพันธ์ณัฐพลคงอยู่และก็ผู้ตัดสินที่สี่อิบรอฮิมสามะครับ ควบคุมการแข่งขันก็เป็นอาจารย์อิทธิพล พิมพ์ เกมเริ่มเรายิงจาก เจ้าบ้านครับ มาถึงก่อนบินอาวาเอาก็ให้บอลเบิ้ลขึ้นมาข้างบนแล้วจังหวะจะมงเช็ดสาโรจจะฉุบเล่นไม่ได้เอาก่อน สาโรจเก็บได้แล้วอัตกรจะฉุบเล่นเป็นฟาพีให้กับปัทวีเติมขึ้นมาทางขวาเอาครับมีความเร็วแล้วลูกนี้คว่ำลงไปอัครเดชสิงโตทองขวามีหาอยู่แล้วก็โดนผู้ตัดสินเลย ครับมาแล้ว ฟาวเอา ครับมาแล้ว ฟาวเอาแล้วโยกเข้าในกิตติพงศ์ ไปต่อแล้วมีความ ยิมดาฮา แทงมาสาโรจน์ล้ำหน้าก่อนแล้วเปิดขึ้นมาจังหวะเคลียร์ ได้ ซ้ายมาได้จังหวะเคลียร์ ได้ปัตพี ซ้าย ฟาครับแต่กับปีจะใช้ความเร็วพูดถึงเหมือนจะไม่ฟาครับพูดไม่ว่ายังเจอปัตตานีหักเอาไว้ก่อนแล้วอาจารย์ยี่ ผู้ตัดสินชี้เป็นเตะมุมครับ เจอครับไม่ทันเหมือนจะขึ้นมาถึงด้วยเหมือนกันเลยครับ จังหวะเติมเกมขึ้นมา เริ่มเหมือนจะเจ็บครับจังหวะเลนนินลงมาลุมาที่ดักลาสซ้ายแล้วหักข้อเข้าในในกรอบกิติพงษ์เพนโบลุมาที่ดักลาสซ้ายแล้วหักข้อเข้าในในกรอบกิติพงษ์เพนโบแล้วเอาครับจังหวะสปีดเจอกับอับดุลบินอาแวแข็งแกร่งเลยครับโอ้โห คนใหม่ที่ อัตโกนขวาเปิดเข้ามาแล้วก็ตัวโฉบ คนใหม่ที่ อัตโกนขวาเปิดเข้ามาแล้วก็ตัวโฉบ ตรงนี้สั้นแล้วครับแล้วจังหวะของกิติพงษ์จะสวนไปเดี๋ยวสั้นดักไว้ได้แล้วก็ฟาว เบิ้ลขึ้นมาจะให้กับสาโรจน์ แล้วจังหวะลงมายกมาข้างบนเอาครับอาจารย์ยี่แล้วก็ล้ำหน้าครับอาจารย์ยี่ครับ เกมมันอยู่ที่ตรงกลางและข้างสนามคือส่วนใหญ่แล้วไฟฟ้าครับ เกมมันอยู่ที่ตรงกลางและข้างสนามคือส่วนใหญ่ แล้วไฟฟ้าได้อาจารย์ยี่เอาครับดีเดียวแล้วก็อาจารย์ยี่เซฟ <laughs> ยังเซฟได้ เจฟเฟอร์สัน เจฟเฟอร์สันโดน ยกออกมาบอ ครับบอกมากิติกรกิติกรเจอกับพิทยาลูกนี้เกมครับทดเจ็บแล้วให้กับกิติกรทะลุเลยครับเที่ยวนี้มาเดี่ยวเดี่ยวอิติกรยิงโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับที่พีทีสตูลเอฟซีขึ้นนำครับเป็นกิติกรเขตธารา เล่นชิงกับดักลาสแล้วให้กับกิติกรทะลุเลยครับเที่ยวนี้มาเดี่ยวเดี่ยวอิติกรยิงโอ้โห หนึ่งศูนย์เลยครับที่พีทีสตูลเอฟซีขึ้นนำครับเป็นกิติกรเขตธารา หนึ่งศูนย์เลยครับที่พีทีสตูลเอฟซีขึ้นนำครับเป็นกิติกรเขตธารา นี่ครับมาได้ในช่วงท้ายเกมในช่วงทดเจ็บในครึ่งแรกครับหนึ่งศูนย์ที่ พีทีสตูลขึ้นนำ ธนเดชปล่อยมา สั้นไปแล้วครับต้องแก้อับดุลบิน มาสาโรจน์เอาครับเก็บได้สาโรจน์ทางออกมาทางขวา แต่เก็บมาให้ครับอัฐกรเปิดโค้งเข้ามาแล้วลูกนี้แฮนด์บอลแฮนด์บอลของ พิทยา ซ้ายขยับปั่นมาลูกนี้ตรงตัววุฒิชัยครับเดชเปิดยังเคลียร์เคลียร์ไม่พ้น มากิติพงษ์เจอกับอัตภียังหวะดักของอีริก แล้วก็จังหวะอีริกไปตัดฟาวครับ แล้วก็เป็นใบเหลืองของอีริกแล้วก็เดชเปิดยังเคลียร์เคลียร์ไม่พ้น มากิติพงษ์เจอกับปัตตภีจังหวะดักของอีริก แล้วก็จังหวะอีริกไปตัดฟาวครับ แล้วก็เป็นใบเหลืองของอีริกแล้วก็ ปัทวียกมาให้กับสาโรจน์ในกรอบเอาครับพักหากรอบ ครับคืนยอดมาเจฟเฟอร์สัน ปั๊มปัตภีแล้วแข็งแกร่งครับวาทิตได้ใหม่อีกที่ ดอกนี้เป็นปัตภีหรือเปล่าที่โดนไปครับคืนยอดมาเจฟเฟอร์สัน ปั๊มปัตภีแล้วแข็งแกร่งครับวาทิตได้ใหม่อีกที่ ดอกนี้เป็นปัตภีหรือเปล่าที่โดนไปใหม่ ดักลาส ดักลาสเจอกับอับดุลบินนาวาครับเอ่อเรียกฟาวได้ครับอับดุล บอลของกิติพงศ์พาลุยออกมาแล้วดีดไซก้อยกับดักลาสเสียวแซงตรงนี้เข้ามือนาวินก่อนบอลของกิติพงศ์ พาลุยออกมาแล้วดีดไซก้อยกับดักลาสเสียวแซงตรงนี้เข้ามือนาวินก่อนขวายังไม่มีใครเยโบซันยังให้ไม่ได้เอาครับวนหนีมาสองคนเยโบซันแล้วก็เป็นใบเหลืองขวายังไม่มีใครเยโบซันยังให้ไม่ได้เอาครับวนหนีมาสองคนเยโบซันแล้วก็เป็นใบเหลืองดักลาสเจอกับอับดุลบินนาวาอับดุลแข็งแกร่งครับโอ้โห ดักลาสเจอกับอับดุลบินนาวาอับดุลแข็งแกร่งครับโอ้โห ทีมดาฮา ทีมในกรอบเขตโทษแล้วเปิดโค้งกลับเข้ามาอัตกรจะโฉบเล่นไม่ได้เอาครับทีมเปิดกระแทกมาให้อัตกรครับแล้ว ลั่น ลั่นแล้วก็เป็นโอกาสสุดท้ายตรงนั้น action สุดท้ายเลยครับ ภูเก็ตอันดามัน เอฟซีศูนย์ครับ เปิดบ้านแพ้พีทีสตูลไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อหนึ่ง ผมมลิพลอยขาวแล้วก็ทีมงานนอกสนามมีเดียครับจากลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแต่วันนี้สวัสดีครับ